สวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Soul Knight Prequel นะครับ ก็อัปเดตเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับกับกิจกรรมวันไหว้พระจันทร์นะครับหรือว่ากิจกรรม Moon Bunny นะครับ ก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆนะครับลองทำกิจกรรมครบกันหรือยังครับสำหรับตัวผมเองนะครับทำครบไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วิธีเล่นนั้นก็ไม่ยากนะครับแค่สะสมแต้มรายสัปดาห์นะครับให้ครบ 6,000 แต้มย้ำว่ารายสัปดาห์นะครับ7วันนะครับเก็บให้ได้ 6,000 แต้ม ก็ค่อยๆเก็บไปก็ได้นะครับวันละนิดวันละหน่อยถ้าใครที่ไม่มีเวลาเล่นนะครับก็ค่อยๆเก็บไปนะครับ สำหรับตัวผมเองครับวันเดียวก็แป๊บเดียวก็ครบแล้วนะครับ 6,000 แต้ม และก็ทำการแลกของรางวัลไปแล้วด้วยนะครับก็ 6,000 แต้มแลกแป๊บเดียวหมดเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอาทิตย์หน้าหรือว่าสัปดาห์หน้านะครับเราก็ทำการเก็บใหม่นะครับก็จะได้อีก 6,000 แต้ม ต้องขอบอกว่านะครับกิจกรรมนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับสายฟรีหรือมือใหม่นะครับที่ยังไม่มี costume ของสวมใส่นะครับก็มาทำในกิจกรรมนี้เลยนะครับเขาแจกฟรีด้วยนะครับรวมทั้งรูปแบบบ้านนะครับกล่องไปรษณีย์หรือว่ากล่องเก็บของหุ่นไล่กาก็แบบใหม่ด้วยนะครับก็อย่าพลาดโดยเด็ดขาด หรือว่าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ไม่มีเวลาในการมาเก็บเองนะครับเขาก็มีให้เราซื้อด้วยนะครับก็มาในส่วนของตรงนี้นะครับ ทำการซื้อโดยใช้ข้าวเกรียบปลานะครับหรือว่าใช้เหรียญสีฟ้าซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะย่นระยะเวลาในการเก็บคะแนนนะครับให้สั้นลงนะครับก็จะซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เป็นสายเปย์หน่อยนะครับ สำหรับใครที่แลกรูปแบบบ้านมาแล้วนะครับก็จะเป็นบ้านลักษณะจีนๆแบบนี้เลยนะครับก็มาเปลี่ยนที่หีบเก็บของตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบบ้านได้นะครับ ก็สวยงามนะครับตามเทศกาลนะครับ หรือแม้กระทั่งคอสตูมตัวนี้นะครับก็จะเป็นผู้หญิงนะครับออกสไตล์คนจีนนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูวิธีการเก็บแต้มของกิจกรรมนี้กันดีกว่านะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับสามารถเก็บแต้มได้หลากหลายพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ที่ดีที่สุดนะครับก็คือหอวานะครับสามารถมาเก็บในหอวาตรงนี้ถือว่าเป็นที่ที่เร็วที่สุดแล้วนะครับลงไม่กี่รอบก็ครบแล้วนะครับ หรือว่าการทำ quest นะครับการตีบอสหัวม่วงหรือว่าตีบอสธรรมดาก็ยัง drop เหมือนกันนะครับคือเอาง่ายๆนะครับเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ drop หมดทุกที่นะครับ หรือในการลงของโหมดใต้น้ำแบบนี้นะครับถ้าเราสามารถรีหากระต่ายดวงจันทร์แบบนี้กับแต้ม Moon Bunny โบนัสนะครับก็คือแต้ม Moon Bunny โบนัสจะทำการเพิ่มอัตราการ drop ของแต้ม Moon นะครับก็จะเป็นตั๋วคล้ายๆเพิ่มแต้มนะครับให้เราเยอะขึ้นในส่วนของกระต่ายนั้นนะครับก็จะเป็นการที่เมื่อเราฆ่ากระต่ายก็จะได้รับการ drop item นะครับสูงสุดก็จะเป็น item สีทองนะครับ ซึ่งตามตัวอย่างนี้นะครับเราจะทำการเพิ่มแต้ม Moon Bonus เข้าไปดูนะครับว่าอัตราการ drop แต้ม Moon นั้นนะครับจะเยอะหรือเปล่านะครับ สำหรับในการ drop แต้มนะครับในดันโหมดใต้น้ำนี้นะครับ1ใบนะครับมันจะ drop 15 แต้มนะครับดูได้จากข้อความด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ15 แต้มที่ได้รับนะครับก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับครั้งละ15 แต้ม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ทำการฆ่ามอนนะครับเพื่อให้ drop ใบแต้มขึ้นมานะครับพอใบนี้ drop ลงมาเราก็เก็บก็จะทำการเพิ่มแต้มสะสมให้เรานั่นเองนะครับ และในส่วนกรณีที่เราเลือกเป็นกระต่ายลงมาด้วยนะครับถ้าเป็นระดับสีทองนะครับก็จะเพิ่มมูนบันนี่ก็คือกระต่ายนะครับเพิ่มอีก2ตัวในการที่ปรากฏในตอนที่เราสู้กับบอสนะครับ และถ้าเป็นกรณีที่เราใช้ใบเพิ่มแต้มมูนบันนี่แบบระดับต่ำนะครับสีเขียวนะครับก็จะได้คะแนนแค่12แต้มต่อใบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับจะสู้สีทองเมื่อกี้ไม่ได้นะครับเมื่อกี้สีทองได้15แต้มนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนเรามาเจอกับบอสนะครับก็จะมีกระต่ายเพิ่มให้เราอีก2ตัวนะครับเมื่อเราทำการกำจัดบอสและกระต่ายกระต่ายนั้นก็จะ drop เป็นไอเทมสีทองให้เรานะครับ ก็สรุปแล้วนะครับกิจกรรมนี้นะครับก็มีไว้เพื่อในการเก็บสะสมแต้มเพื่อทำการแลกของนั่นเองนะครับก็จะทำการสะสมแต้ม 6,000 แต้มนะครับภายใน1สัปดาห์หรือว่า7วันนั่นเองนะครับก็พยายามเก็บสะสมแต้มให้ได้ 6,000 แต้มเพื่อทำการแลกของแนะนำนะครับเมื่อแต้มครบแล้วทำการแลกเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับเดี๋ยวจะลืมนะครับ เพราะว่าถ้าลืมแล้วหมดระยะเวลาก็จะอดนะครับ การแลกของนั้นก็แลกของที่สำคัญก่อนนะครับของที่ไม่สำคัญเอาทิ้งไว้ก่อนนะครับเพราะไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าหมดระยะเวลาแล้วเราจะแลกได้ครบทุกอันหรือเปล่านะครับ ก็เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับก็ทำการแลกที่สำคัญให้หมดไปก่อนนะครับอันที่เราคิดว่ามันไม่สำคัญน้อยสุดนะครับก็ให้ทิ้งไว้ก่อนนะครับและในการเล่นโหมดใต้น้ำนั้นนะครับผมคิดว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราจะเปลืองลูกเต๋าในการรีหาตัวคูณแต้มบูนโบนัสนะครับหรือแม้กระทั่งหากระต่ายด้วยนะครับกระต่ายนั้นก็ drop แค่ของสีทองเองเท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ไปกว่านั้นนะครับหรือว่าดีไปกว่านั้นเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าธรรมดาธรรมดานะครับ ดังนั้นเราทำการเก็บแต้มในหอวานะครับ หรือว่าการลงบอสปกติก็ได้นะครับ ก็มีค่าเท่าๆกันนะครับ อาจจะได้แต้มน้อยกว่านิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ลงบ่อยๆ เดี๋ยวก็แต้มครบไปเองนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะทำการเก็บแต้มให้ครบกันทุกคนนะครับ แล้วทำการแลกของรางวัลฟรีๆนะครับ ที่ตัวเกมนำมาแจกให้เราในเทศกาลนี้นะครับ ก็ไว้มาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ